สวัสดีครับนายแพทย์อัครรัตน์วงศ์จิราชครับนายแพทย์ตกแต่งโรงพยาบาลเอเชียครับกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงจริงมันก็มีหลายเหตุนะครับหลักๆอาจจะเป็นกรรมพันธุ์เป็นตั้งแต่เกิดพออายุมากขึ้นนะเรื่องของกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงก็ได้หรือเกิดจากเรื่องของคนไข้ไปผ่าตัดตาสองชั้นมาแล้วเขาเย็บชั้นที่สูงเกินไปก็ทำให้เกิดกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงก็ได้หรือว่าเป็นเรื่องของสื่อประสาทที่เรียกว่าโรค myasthenia gravis อันนี้ก็เป็นได้ในเรื่องของการผ่าตัดที่เราแก้ได้เช่นเรื่องของเกิดการบาดเจ็บจากผ่าตัดสองตาสองชั้นไฮโฟอะไรพวกนี้ก็ต้องมาผ่าตัดแก้หรือว่าอย่างอื่นอ่านี่ก็ยกตัวอย่างก่อนนะครับหลายคนเนี่ยคิดว่าแบบตากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงก็ต้องบอกว่าหนังตาตกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันบางทีมันไม่ใช่เกิดจากกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงมันเป็นแค่ผิวหนังมันหย่อนลงมาเพราะว่าคิ้วตกแล้วก็ทำให้ดันผิวหนังให้มันม้วนมาบังถ้ากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเนี่ยเราดูที่ขอบขนตา อันนี้เราดูคร่าวๆว่าคนไข้เป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงหรือเปล่าเราดูจากเรื่องของเปลือกตาตรงบริเวณขนตาปกติมันอาจจะอยู่ตรงบริเวณขอบตาดำหรือต่ำลงมานิดหน่อยอันนี้ถือว่าปกติตาดำมันลงมาประมาณสองมิลตกลงมาอันนี้เราก็เรียกว่าเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงมันมีเหตุหลายเหตุก็ต้องมาตรวจร่างกายมาเจอกันมาคุยกันมาตรวจร่างกายก่อนนะถ้าซักประวัติตรวจร่างกายแล้วก็เป็นเรื่องของที่สามารถแก้ได้ในการผ่าตัดก็เราก็สามารถทำได้ครับวันนี้ก็มีปัญหาอะไรพวกนี้ก็มาคุยกันหรือว่ามีคำถามเขียนคำถามไว้ที่ข้างใต้คลิปนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ